สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับคุณครูมดเหมือนเดิมในสัปดาห์นี้เนาะ เด็กๆเรียนเรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งใช่ไหมคะ
ร่างกายเราหลายส่วนให้จำ
เด็กๆเรียนเรื่องการออกคำสั่งและปฏิบัติตาม
จำไปแล้วลองเลือกดูนะ
เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เริ่มที่คำสั่งแรกเด็กๆจับตามไปเลยนะ
Body คือร่างกาย
Touch your feet เอาจับเร็วๆ
B O D Y หรือ body ร่างกาย
Touch your feet ก็คือสัมผัส
Fingers คือนิ้วมือหรือเปล่า
เท้าของคุณไปลองดูซิเด็กๆปฏิบัติไปปฏิบัติตามรูปนะ
ไว้หยิบของมือทั้งสองแห่งนะ และแขนเราเรียกว่า arm
Close your eyes
เท้าฟุตหรือ foot นิ้วเท้าเรียก toe
Close your eyes เห็นไหม
Foot เท้าคนเดียวนี่นา
เริ่มทำได้แล้วเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไป
เท้าสองข้าง feet เอาไว้ยืน
Clap your hands
ฉันเองจะจำไม่ลืม
Clap your hands
ที่ได้ร้องมา
ได้นะ บางคนนั่งตบมือหน้าจอไม่ใช่เรื่องตลกเด็กๆฝึก ไป
Finger hand arms
อ่ะสุดท้ายสุดท้าย Touch your ears
นิ้วมือแขน Finger hand arms นิ้วมือแขนเรียกขาว่า legs
Touch your ear
ขา legs เล็กเต้นด้วยนะเธอ
ได้เนาะ อ่ะทีนี้นอกจากฝึกปฏิบัติตามคำสั่งแล้วคุณครูอยากให้เด็กๆได้ฝึก
เท้าข้างเดียว foot
ออกคำสั่งตามภาพที่เด็กๆเห็นด้วย
foot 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 เท้าสองข้าง feet
เอามาเริ่มที่ภาพแรก
feet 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 นิ้วเท้าคือ toe
ต้องออกคำสั่งว่าไงเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย หึต้องออกคำสั่งว่าไงคะ
ร่างกายของเรา Finger hand arms
Clap your hands ใช่ไหมคะ
นิ้วมือแขน Finger hand arms
Clap your hands
นิ้วมือแขนเรียกขาว่า leg
เอาต่อไปต่อไป อ่ะ ต้องออกคำสั่งว่ายังไง
ขา leg เล็กเต้นด้วยนะเธอ
เขาจับศีรษะหรือหัวอยู่นั่นเอง
เท้าข้างเดียว foot
ก็ต้องบอกว่า อะไรจับสัมผัสว่าไง
foot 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 เท้าสองข้าง feet
Touch your head
feet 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 นิ้วเท้าคือ toe
Touch your head
ร่างกายของเรา
แล้วรูปนี้ล่ะคะเขาทำอะไรอยู่เด็กๆ
จะจำไม่ลื ม
Close your eyes ใช่ไหมคะ ถ้าจะออกคำสั่งให้เขาทำแบบนี้ก็ต้องออกว่า Close your eyes เห็นไหมคะ เด็กๆฟังปฏิบัติตามคำสั่งได้แล้วเด็กๆก็ต้องออกคำสั่งได้ด้วยเนาะอ่ะมาลองดูมาลองดู อ่าสามสิบสองนะคะ เล่มนี้นะ เด็กๆเปิดไป page thirty-two page thirty-two นะคะ เด็กๆจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะเริ่มจากด้านบนกันก่อนนะคะ เด็กๆเด็กๆดูด้านบนนะคะ จะมีคำศัพท์ให้นะ เด็กๆนำคำศัพท์มาเติมให้สัมพันธ์กับรูปภาพ มาลองดูไปพร้อมกับคุณครูนะ ครูจะอ่านคำศัพท์นะคะ เรียงตามลำดับนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้นำไปเติมนะ ดูอย่างเช่นคำแรกนะคะ ออกเสียงค่ะ look look คำศัพท์เหล่านี้เด็กๆเรียนมาแล้วเมื่อตอนป หนึ่ง ค่ะ look แปลว่าอะไร look look แปลว่า มองดูนั่นเอง ลองดูซิรูปไหนที่จะเป็นมองดู ข้อต่อไปนะคะ clap clap เขาเติมไปแล้วนะคะ clap ในข้อหนึ่งเนาะ เอาไปดูช่องต่อไปเลยค่ะ ออกเสียงว่า touch touch เด็กๆดูซิรูปไหนเขากำลัง touch อยู่ คำต่อไปเลยนะคะ listen listen คำนี้เด็กๆเรียนไปตอนป หนึ่ง ค่ะ คุณครูมดจะชอบบอกเลยว่า listen to me please listen ก็คือฟัง รูปไหนคะที่ฟังเราลองเลือกดูค่ะ คำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายคือ stand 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 แปลว่าอะไรเด็กๆ ก่อนเข้าเรียนก็บอกอะไร stand up please stand ก็แปลว่าอะไร ยืนนั่นเองอ่ะเด็กๆเลือกให้ถูกนะคะ เรียบร้อยแล้วด้านบนเด็กๆมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เด็กๆดูนะ เขาให้ฟังก่อนเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะ เสร็จแล้วเด็กดูรูปนะ แล้วนำตัวอักษรนะไปเติมด้านล่างให้มันสัมพันธ์กันให้มันเหมือนเราจับคู่กันนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูมดอ่านให้ฟังค่ะ ดูกันนะคะเด็กๆ เริ่มต้นที่ประโยคแรกนะคะเขาทำให้แล้วก็คือ Open your mouth Open your mouth เขาใส่ตัว C ไปแล้วนะคะ ต่อไปไปดูประโยคที่สองค่ะ Touch your nose รูปไหนดีคะ Touch your nose มาต่อข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม Nod your head Nod your head ใส่ไปเลยค่ะ ใส่อักษรเลยนะ ไปต่อข้อที่สี่ค่ะ Close your eyes Close your eyes สุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วที่ Touch your feet Touch your feet เอาแหละเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงต่อๆไปเนาะเด็กๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ